สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ The Art Talk by Asia Plus Research Team ค่ะ เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกกับหุ้นที่อยู่ในกระแสกันค่ะ ซึ่งเราปฏิเสธกันไม่ได้นะคะ ว่าตอนนี้กลุ่มโรงไฟฟ้าเป็นหุ้นที่อยู่ในกระแสมาก ราคาหุ้นมีความผันผวนสูง วันนี้เรามาเจาะลึกกับหุ้น BGRIM ค่ะ โดยทาง Asia Plus นะคะ ได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารของบริษัท BGRIM เพาเวอร์ จำกัดมหาชน คุณนพเดช กรรณสูต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจในประเทศไทย และโซลูชั่นธุรกิจอุตสาหกรรม หรือพี่โจ้ของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่โจ้
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ให้เกียรติกับทาง Asia Plus มาพูดคุยกันในวันนี้
ยินดีครับ
มาเริ่มกับคำถามแรกคำถามสำคัญกันเลยนะคะเรารู้อยู่แล้วนะคะว่า BGRIM เนี่ยเป็นผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าทั้งในประเทศไทย แล้วก็มีการลงทุนในต่างประเทศ แล้วในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนโครงการใหม่ๆที่นอกจากโรงไฟฟ้าเนี่ยทาง BGRIM มีแผนจะทำอะไรบ้างคะ
ครับ ปัจจุบันเรามียุทธศาสตร์ใหม่ที่เรากำลังจะประกาศในเร็ววันนี้นะครับ ก็คือยุทธศาสตร์การลงทุนในธุรกิจ Data Center ครับ ซึ่งอันนี้เราก็มีพันธมิตรที่เราร่วมในการพัฒนาร่วมกันนะครับ ในการเติบโตทั้งในประเทศ
ค่ะ
และก็ในต่างประเทศนะครับ ธุรกิจนี้เองก็จะเป็นธุรกิจที่จะเป็นอนาคตของ BGRIM ต่อไป
อืม
นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีศักยภาพที่จะลงทุนในปีนี้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมกะวัตต์ นะครับ ในส่วนของการลงทุนใน Data Center ซึ่งจะเป็นทั้งธุรกิจที่มีอยู่แล้วนะครับ ที่เราร่วมกับพันธมิตรของเราเอง และโอกาสที่จะเติบโตมากกว่า หนึ่งร้อย เมกะวัตต์นะครับ ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเติบโตในภูมิภาคทั้งในส่วนของเอเชียนะครับ แล้วก็ยุโรปอีกประมาณ สองถึงสามร้อย เมกะวัตต์ ในส่วนของธุรกิจ Data Center ด้วยเช่นกัน เพราะเราจะไม่ใช่แค่เป็นธุรกิจ Data Center ในประเทศ แต่เราจะเป็น
ค่ะ
Global Data Center ในการลงทุนของ BGRIM ต่อไปในอนาคต
ค่ะ
ควบคู่กับธุรกิจหลักก็คือธุรกิจของพลังงานนะครับ
ค่ะ ก็จะเห็นว่านะคะ เราก็นอกจากโรงไฟฟ้าแล้วนะคะ BGRIM ก็พยายามขยับขยายนะคะ ให้สอดรับกับภาพรวมอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป
ถูกต้องครับ
นะคะก็ถือเป็นเอาลุคที่ดีนะคะ ทำให้ผู้ถือหุ้นมีความมั่นใจและสบายใจในการถือหุ้น BGRIM ได้ในระยะยาวอย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีนักลงทุนเนี่ยมีความกังวลในเรื่องของราคาหุ้นที่มี valuation พี อี ที่สูงนะคะ กำไรเพิ่มขึ้นไม่ทัน ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการ re-rate นะคะ ลงมาตาม พี อี ที่ควรจะเป็น อยากให้พี่โจ้เนี่ยช่วยให้ความเห็นในประเด็นนี้ค่ะ
ยินดีครับ คือในส่วนของ พี อี เนี่ยครับมันก็มีเรื่องของสะท้อน มาจาก สามสี่ ปัจจัยด้วยกัน นะครับปัจจัยแรกก็คือเรื่องของนโยบายของรัฐบาลเองนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของการ
ค่ะ
ปรับลดหรือแนวทางที่จะดูว่าเราจะในทางลดค่าไฟได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งก็ตอนนี้ทางรัฐบาลเองก็พยายามพิจารณาให้เป็นธรรมกับทุกฝ่ายอยู่ อย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ดูเรื่องของการจัดการในเรื่องต่างๆให้ให้รองรับเรื่องเหล่านี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับสูตรค่าไฟใหม่
ค่ะ อืม
ให้เหมาะสมอย่างเช่นสูตรค่าไฟที่เคยลิงก์กับค่า เอฟ ที เองเราก็จะดูว่าเราจะมาหาสูตรค่าไฟใหม่ที่สะท้อนในเรื่องของค่าแก๊สแทนนะครับซึ่งนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เกิดการ
ค่ะ
pass through ของแก๊สนะครับไปสู่ของสูตรค่าไฟซึ่งก็จะลดการพึ่งพาพึ่งพิงในเรื่องของนโยบายรัฐบาลลง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็สะท้อนในเรื่องของกลไกตลาดมากยิ่งขึ้น นะครับสองก็คือเรื่องของจริงๆแล้วต้นทุนในเรื่องของแก๊สธรรมชาตินะครับปัจจุบันก็ปรับตัวลงมานะครับจากเรื่องของนโยบายของทรัมป์เองก็ตามแล้วก็ในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
forecast การคาดการณ์ของทางปตท.เองก็ตามซึ่งก็ลดลงมาจากจากเดิมในของปีที่แล้ว
อืม
มานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะได้รับปัจจัยต่างๆซึ่งก็จะได้สะท้อนในเรื่องของค่า พี อี ที่ที่หวังว่าจะดีขึ้นต่อไปในอนาคตแน่นอนนะครับส่วนที่สองคือเรื่องของการค่า
ค่ะ
เอฟ เอ็กซ์ เองนะครับซึ่งก็เป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับซึ่งค่า เอฟ เอ็กซ์ เองตอนนี้เราก็มีการปรับเรื่องของการจัดการนะครับกลยุทธ์ใหม่ๆในเรื่องการจัดการค่า เอฟ เอ็กซ์ ด้วยเช่นกันวางกลยุทธ์ในการที่จะปรับ position ในการทำ hedging ในการปิดความเสี่ยงต่างๆนะครับซึ่งนี่ก็จะทำให้ผลความผันผวนของค่า เอฟ เอ็กซ์ เองค่าอัตราแลกเปลี่ยนก็จะลดลงไปตามกลยุทธ์ใหม่ที่เราวางแผนไว้
ค่ะ
นะฮะสามก็คือเรื่องของการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ของโครงการต่างๆนะครับตอนนี้เราก็มีหลายๆโครงการที่เราก็ดำเนินการเปิดการดำเนินการเชิงพาณิชย์อย่างต่อเนื่องนะครับการ ซี โอ ดี โครงการต่างๆแล้วก็ในเป้าหมายในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้านะครับแล้วมีโครงการที่ทยอยเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วก็รับรู้รายได้นะครับอย่างต่อเนื่องอย่างปีนี้ก็มีประมาณเรา target ประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย เมกะวัตต์ที่จะเข้ามาแล้วก็ในส่วนของการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ในการควบรวมกิจการเองก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะครับมันก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เกิดการรับรู้รายได้ในปีนี้แล้วก็อีก
ค่ะ
สองถึงสาม ปีข้างหน้า
อืม
ก็เข้ามาด้วยเช่นกันซึ่งก็จะช่วยทำให้การปรับค่า พี อีต่างๆมันสะท้อนได้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ
อีค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ พี อี ก็น่าจะอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะ ก็ไม่ได้ สูง
ถูกต้องครับ
ตามที่ นักลงทุนกังวลนะคะ earning ใกล้จะเข้ามาแล้วเรื่อยๆด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
เราจะเห็นการเติบโตของ BGRIM จากนี้ไปค่ะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ คำถามปิดท้ายค่ะ ก็อะไรนะคะ คือปัจจัยให้นักลงทุนควรลงทุนในหุ้น BGRIM คะ และหากเทียบกับผู้ประกอบการรายอื่นๆในอุตสาหกรรมเนี่ย เราดีกว่า โดดเด่นกว่าในแง่มุมไหนบ้างคะ
ครับขอบคุณสำหรับคำถามเช่นกันนะครับ เรียนว่า จุดแข็งของ BGRIM มีอยู่สี่เรื่องด้วยกัน
ค่ะ
เรื่องแรกคือเรื่องของการที่เราเป็นผู้พัฒนาโครงการด้วย ทีมงานเราเอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการควบคุม เรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนนะครับค่าใช้จ่ายแล้วก็ผลตอบแทนต่างๆเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกนั้นมั่นใจได้ว่าโครงการต่างๆเนี่ยอยู่ในความเป็นมืออาชีพของทีมงานที่ดูแลและรับผิดชอบ
ค่ะ
นะครับสองก็คือโมเดลของ BGRIM เนี่ยเป็นโมเดลที่แตกต่างจากโมเดลของบริษัทอื่นๆคือเราเป็นบริษัทที่เราพัฒนาทั้งระบบสายส่งในนิคมอุตสาหกรรมนะครับที่เราสามารถที่จะพัฒนาไปสู่เราเรียกว่าสายส่งอัจฉริยะหรือ Smart Grid ได้ Smart Grid ก็จะสามารถที่จะเชื่อมโยงพลังงานในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากแก๊สธรรมชาติพลังงานจากพลังงานทดแทน
ค่ะ
แล้วก็ในรูปแบบของการพัฒนา โครงข่ายอัจฉริยะให้รองรับการพัฒนา ศักยภาพในการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นสัดส่วนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศไทย
อืม
นะครับรวมไปถึงธุรกิจที่เป็น Data Center ที่ต้องการไฟฟ้าจำนวนมากนะครับเราพูดตัวเลขเกือบถึง หนึ่งพัน เมกะวัตต์นะครับในอนาคตที่จะเข้ามาของในนิคมอุตสาหกรรม นี่คือโมเดลที่มีความแตกต่างเพิ่มเติมสามคือเรื่องของการที่เราเป็นบริษัทยั่งยืนมาตลอดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปีนะครับเราเน้นเรื่องของการดำเนินธุรกิจด้วยความอบอ้อมอารีนะครับเรื่องของการใช้หลักธรรมาภิบาลในการดำเนินธุรกิจมาโดยตลอดนะครับนี่คือเป็นเหตุผลที่เราอยู่มาถึงวันนี้ได้นะครับแล้วสิ่งเหล่านี้เองก็ทำให้เรามีพันธมิตรในหลากหลาย
ค่ะ
อุตสาหกรรมนะครับซึ่งพันธมิตรเองก็เป็นจุดแข็งที่ทำให้เราเติบโตไปในรูปแบบของการร่วมมือกันนะครับในการพัฒนาทั้งในประเทศและต่างประเทศกับคู่ค้าและลูกค้าของเราเองนะครับให้สามารถเติบโตได้อย่างอย่างยั่งยืนต่อไปครับนั่นคือสี่เรื่องที่เป็นจุดแข็งของ
ค่ะ
BGRIM ครับ
ค่ะก็นอกจากนะคะจะสร้างกำไรให้เห็นการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องแล้ว ภายในองค์กรเองก็มีความแข็งแรงมากสำหรับในตัวของ BGRIM นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้พี่โจ้ฝากอะไรกับนักลงทุนที่ถือหุ้น BGRIM อยู่นะคะ และกำลังจะเป็นผู้ถือหุ้น BGRIM หลังจากฟังพี่โจ้จบรายการนี้ค่ะ เรียนเชิญพี่โจ้ได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณลิน เดี๋ยวผมเรียนท่านนักลงทุนนะครับว่าในฐานะผู้บริหารนะครับเรา ขอแสดงความเชื่อมั่นและมั่นใจนะครับในส่วนของการดำเนินธุรกิจของ BGRIM นะครับในส่วนของทีมงานที่เป็นมืออาชีพนะครับองค์กรที่มีความยั่งยืนแล้วก็เราเน้นเรื่องของการเติบโตให้ได้รับความสามารถในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศตามเป้าหมายที่วางไว้คือ หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์นะครับที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยประมาณ สี่พัน เมกะวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการเติบโตด้านพลังงาน
ค่ะ
ในส่วนของการเติบโตด้านเมกะวัตต์เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตอย่างยั่งยืนของเราเช่นเดียวกับการเติบโตในอนาคตของธุรกิจเพิ่มเติมก็คือธุรกิจ Data Center ซึ่งจะเป็นอนาคตของการเติบโตของ BGRIM ไปสู่เป้าหมายของการพัฒนาพลังงานในรูปแบบใหม่ๆให้เกิดขึ้นรวมไปถึงการลงทุนให้เกิดธุรกิจใหม่ๆให้กับทาง BGRIM เพิ่มเติมอีกด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเราจะเติบโตไม่หยุดยั้งทั้งในด้านพลังงานและในด้านของธุรกิจใหม่คือ Data Center นะครับด้วยความเป็นมืออาชีพของทีมงานนะครับแล้วก็การดูแลเอาใจใส่ให้เกิดความยั่งยืนให้เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็เป้าหมายของเราเรื่องของ Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ดำเนินการเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของความยั่งยืนในด้านของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เรื่องของการช่วยช่วยเหลือสังคมชุมชนนะครับแล้วก็ตามหลักของธรรมาภิบาลที่ดีของ อี เอส จี นะครับซึ่ง BGRIM เราเป็น Top ห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกในเรื่องของ อี เอส จี Standard นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลนะคะเจาะลึกที่เป็นประโยชน์แก่นักลงทุนนะคะสำหรับหุ้น BGRIM เลยค่ะต้องขอขอบพระคุณพี่โจ้นะคะอย่างมากนะคะ
ยินดีครับ
ที่ให้เกียรติกับทาง Asia Plus นะคะก็ต้องบอกว่าเราต้องมั่นใจในผู้บริหารนะคะผู้บริหาร ทำกับทุกโครงการกับมือเองนะคะก็ฝาก BGRIM ไว้ด้วยนะคะสำหรับนักลงทุนทุกท่านค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการ The Art Talk by Asia Plus Research Team ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ